สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านเราส่งงานกันแล้วนะครับสำหรับ Isuzu D-Max โฉมแรกเลยนะฮะตัวนี้เรียกว่า D-Max เก่า ทั้งไฟธรรมดาและไฟข้าวหลามตัดฮะ ติดตั้งแบบนี้นะครับเรียกว่าชุดตู้แบนพาร์ทนะครับ ชุดโปรโมชั่นราคาเบาๆนะฮะได้ครบแบบนี้เลย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ฮะ มาเริ่มต้นที่แผงหลัง หกหกสี่สี่ นะฮะ หกหกสี่สี่ ใช้ไฟสีไอซ์บลูฮะหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยน้ำเงินโดเรมอนนะฮะ สำรองไฟด้วยกาปาหนึ่งล้านไมโคร วาย เอส เค เบอร์พันทำหน้าที่ขับ sub สิบนิ้วนะฮะ เป็นสิบนิ้วโครงปั๊มไว้คู่นะฮะ จาก วาย เอส เค นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูต่อที่แผงประตูกันหน่อยฮะคันนี้ power ในระบบสองตัวเท่านั้นนะครับ ในราคาชุดเบาสุดนะฮะ เครื่องเล่นเดิมลูกค้ามีมานะครับจอย Android ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band วาย เอส เค เจ็ดแปดเก้า ครับ มาดูประตูฮะประตูซ้ายและประตูขวาเป็นหกหกสี่สี่ฮะหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยน้ำเงินโดเรมอนแบบนี้ฮะ งานสวยๆงานสวยๆอีกหนึ่งลำนะฮะเดี๋ยวนะจะให้ดูฮะตู้แบบนี้นั่งสบายฮะตู้เตี้ยตู้เตี้ยนะฮะ ปรับเสียงให้ได้ยินกันหน่อยฮะ สวยๆนะครับตู้เตี้ยตู้เตี้ยนั่งสบายนั่งสบายฮะ มาดูงานเข้าฟิวกันหน่อยฮะงานเข้าฟิวด้านหน้าเป็นยังไงบ้างในระดับราคานี้นะฮะยังคงเก็บสายให้สวยงามเหมือนเดิมมีสติ๊กเกอร์ติด เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับเก็บสายด้วยกระดูกงูนะฮะร้อยด้วยท่อหดนะครับเก็บงานให้เก็บบันทายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตมาแล้วนะฮะตอนนี้เกียร์ switching เล่นอยู่นะฮะ สำหรับใครที่ใช้ Isuzu โฉมนี้นะฮะสนใจที่จะติดตั้ง inbox มาสอบถามได้นะที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ